สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room และวันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับวิดีโอใหม่ให้เพื่อนๆ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน และสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Short Story ชุดล่าสุดของ RIVEN นั่นก็คือ Sisterhood of War ซึ่งนอกจากมันจะเป็น Short Story ที่ทำให้เราเห็นความเป็นไปและก็บรรยากาศของทั้งสองประเทศอย่าง Noxus และก็ Ionia แล้ว ยังเป็นการปูเนื้อเรื่องไปสู่การรุกรานไอโอเนียครั้งที่ 2 ของ Noxus อีกด้วย แต่สิ่งที่ผมสนใจที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมทำคลิปนี้ออกมา ก็คือบทสรุปของ Short Story ชุดนี้ ซึ่งทำให้ RIVEN เนี่ยถูกนำตัวกลับไปยัง Noxus ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เธอจะโดนจับไปต่อสู้ใน Reckoner Pit ดังที่เราได้เห็นกันใน MV ของเพลง Awaken ซึ่งจริงๆ Riot เนี่ยเขาเคยออกมา confirm ไว้แล้วว่าเหตุการณ์ใน MV นั้นเนี่ยมัน canon คือเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งผมเนี่ยก็จะมาสรุปตอนท้ายคลิปว่าทำไมพวกเหตุการณ์ใน MV Awaken เนี่ยมันถึงสำคัญกับความเป็นไปของเนื้อเรื่องในลีกเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยกับวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง RIVEN Sisterhood of War โอเค เรามาเริ่มกันที่part แรกที่มีชื่อว่า Old Wounds เรื่องของเราเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นจากมุมมองของทิฟาเลนจิ เธอเนี่ยเป็น Runesmith ของ Noxus ซึ่งในฉากแรกเราจะได้รู้ว่าเธอได้รับภารกิจให้ไปตามหาของสำคัญบางอย่าง ซึ่งเธอเนี่ยก็รับภารกิจนี้มาจากบุคคลลึกลับ ซึ่งนอกจากเธอเนี่ยจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้านายที่ให้คำสั่งแล้ว เธอยังได้ยินเสียงที่คุยกับเธอเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเสียงของคนอื่นที่เธอรู้จักอีกด้วย และสุดท้ายเธอก็ยังเห็นว่ามือที่ยื่นออกมาจากความมืดเนี่ยมันเป็นร่างของตัวเธอเอง ที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าเป็นของคนอื่น ก่อนที่เรื่องเนี่ยมันจะถูกตัดมาที่เอราร์เขาเป็น Blaze ควายหนุ่ม ที่มาจากเผ่าเผ่าหนึ่งในทุ่งราบดามาลอ ซึ่งเผ่าของเขาเนี่ยเพิ่งจะเข้าร่วมกับจักรวรรดิน็อกซัสมาเพียงหนึ่งชั่วอายุคนเท่านั้น โดยเผ่าของเขารวมถึงเผ่าอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนเนี่ยได้ถูกเรียกตัวให้เข้ามารวมเป็นกองทัพขนาดมโหฬารณเมืองหลวงของน็อกซัส และในขณะที่เอราร์กำลังตื่นตะลึงไปกับผู้คนที่แสนหลากหลายของจักรวรรดิใต้ร่มเงาอันยิ่งใหญ่ของ Immortal Bastion เขาก็ได้รู้ว่าเขาจะไม่ได้ไปร่วมต่อสู้กับคนในเผ่า แต่จะถูกส่งไปทำภารกิจอื่นแทน ซึ่งผู้ที่จะมาเป็นผู้บังคับบัญชาใหม่ของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่น เธอก็คือทิฟาเลนจิ Runesmith ผู้แสนลึกลับนั่นเอง ทิฟาเลนจิได้อธิบายว่าหน้าที่ของเอราร์ก็คือการดูแลสัตว์ให้กับเธอ รวมถึงย้ำด้วยว่าคำพูดของเธอเนี่ยคือกฎสูงสุด ให้เอราร์ทำทุกอย่างเมื่อเธอสั่งเท่านั้น โดยอีกหนึ่งสมาชิกของภารกิจนี้ก็คืออาเรลนักแกะรอยผมแดง พูดน้อย ผู้มี Drakehound ในครอบครองถึง 4 ตัว และก่อนที่เอราร์เนี่ยจะโดน Drakehound ของเธอขย้ำเพราะถามคำถามมากเกินไป เขาก็ถูกส่งไปรับเสบียงและก็อุปกรณ์ รวมถึงสัตว์ที่เขาจะต้องมาดูแล ซึ่งมันก็คือบาซิลิกขนาดใหญ่ ซึ่งถึงแม้เจ้าตัวนี้มันจะตัวใหญ่แล้วก็ดูสามารถที่จะบดเอราสด้วยหางของมันได้ภายในพริบตา มันก็เป็นเพียงบาซิลิกวัยทารกเท่านั้น โดยเอราสตั้งชื่อมันว่าชาส หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางร่วมไปกับกองทัพของน็อกซัสที่กำลังเคลื่อนพลไปขึ้นเรือโดยสารที่จะมุ่งหน้าไปยังไอโอเนีย แล้วก็เริ่มทำสงครามอีกครั้ง ก่อนที่พวกของเอราสจะแยกทางไปที่บลัดคลิฟเพื่อตามหาสมาชิกคนที่ 4 ของกลุ่มที่มีชื่อว่ามาริดซึ่งเธอเนี่ยเป็นสมาชิกของอดีตตระกูลชั้นสูงก่อนที่จะเกิดการปฏิวัติโดยสเวน เมื่อไปถึงบลัดคลิฟกลุ่มของเอราสถูกเข้าโจมตีโดยเหล่าโจรเถื่อน และท่ามกลางการต่อสู้ที่วุ่นวาย สตรีสวมหน้ากากที่ขี่สิ่งมีชีวิตสองขาหน้าตาประหลาดที่ดูเป็นส่วนผสมระหว่างกิ้งก่ากับนกเนี่ยก็เข้ามาร่วมต่อสู้กับพวกเขา และเมื่อการต่อสู้จบลงเอราสก็ได้รู้ว่านี่คือมาริดคนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ โดยมาริดแล้วก็อาเรลเนี่ยดูจะรู้จักกันเป็นอย่างดี และหลังจากที่มาริดรับม้วนคำสั่งมาจากทิฟาเลนจิ เธอก็ตกลงที่จะเข้าร่วมกับกลุ่ม พร้อมกับแนะนำกิ้งก่าที่เธอขี่เนี่ยให้กับเอราสเธอบอกว่ามันมีชื่อว่า Lady Henrietta Elisa Vesperian ที่ 4 แห่งโอโลนโกติส หรือเรียกสั้นๆว่า Lady Henrietta ก็ได้ หลังจากนั้นทั้งกลุ่มก็เดินทางไปยังเมืองท่าที่มีชื่อว่า Draken Gate แล้วก็ขึ้นเรือเพื่อมุ่งหน้าไปยังป้อมปราการเฟลอที่ซึ่งเอราสได้ยินมาว่าพวกสายลับของไอโอเนียเนี่ยได้ปลดปล่อยพลังเวทมนต์โบราณทำให้ป้อมปราการถูกทำลายจนยับเยิน และเมื่อมาถึงเฟลอเอราสก็ได้เห็นซากของปราการอันยิ่งใหญ่ที่โดนทำลายจนไม่เหลือเค้าเดิมด้วยพลังที่เอราสเนี่ยไม่สามารถจินตนาการออกได้เลย เมื่อมาถึงฝั่งของเฟลอเนี่ยพวกเขาก็ได้พบกับสมาชิกคนสุดท้ายของภารกิจ ซึ่งเธอเนี่ยก็คือนักรบที่มีนามว่าเทเนฟเพื่อนเก่าอีกคนหนึ่งของเอเรลแล้วก็มาริดซึ่งตอนที่พวกเอราสไปเจอเธอเนี่ยเธอกำลังอยู่ในหลุมต่อสู้ และเมื่อได้สมาชิกครบ กลุ่มของเอราสก็พร้อมที่จะเดินทางเข้าไปยังไอโอเนีย เพื่อทำภารกิจที่แม้แต่ตัวของเอราสเองยังไม่รู้ว่าเป้าหมายเนี่ยคืออะไร จนกระทั่งกลางดึกของวันนั้นเอราสและก็ทิฟาเลนจิถูกนักรบหญิงอีก 3 คนจับมาเค้นความจริงว่าภารกิจที่ทิฟาเลนจิบอกให้พวกเธอมาทำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งก็เป็นในค่ำคืนนี้เองที่เอราสได้รู้ว่าเป้าหมายของเขาคือวีรสตรีผู้หนีทัพ ผู้ซึ่งเป็นตำนานในสงครามครั้งก่อน ชื่อของเธอก็คือ RIVEN และทั้งอาเรล มาริด และก็เทเนฟก็คือเหล่าพี่น้องที่ได้ร่วมรบกับเธอในสงครามครั้งก่อนนั่นเอง และหลังจากที่ได้ฟังหลักฐานจากทิฟาเลนจิที่มั่นใจว่า RIVEN เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ เพราะเจ้านายของเธอได้รับรู้ถึงพลังที่ถูกปลดปล่อย ตอนที่ RIVEN เนี่ยนำดาบของเธอไปทำลายทิ้ง ทั้งเอเรล มาริด และก็เทเนฟจึงตกลงที่จะร่วมในภารกิจครั้งนี้ โอเค ก่อนที่จะไปตอนต่อไปกันเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจในเล่มนี้กันก่อนเลย อย่างแรกเลยก็คือเจ้านายของทิฟาเลนจิซึ่งสามารถเปลี่ยนร่างเป็นคนอื่นได้ และก็ยังมีการปกปิดตัวตนเป็นความลับ ซึ่งพออ่านแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เธอจะต้องเป็นหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับเลอบลองรวมถึงลัทธิของ Black Rose อย่างแน่นอน นอกจากนั้นถ้าเราดูในเนื้อเรื่องของ RIVEN เราจะได้รู้ว่าเลอบลองเป็นคนที่ปลุกเสกดาบของเธอ ก่อนที่เธอจะได้รับมันมาจากดาร์กวิวอีกที แปลว่าพวก Black Rose และก็เหล่า Runesmith ที่ใช้เวทมนต์รูนเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไปเอาความรู้นี้มาจากไหน ถ้าให้ผมทายมันก็น่าจะเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่ถูกกักเก็บเอาไว้ใน Immortal Bastion แล้วสิ่งที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้านายของทิฟาเรนจิบอกเธอว่าดาบของ RIVEN เนี่ยมันไม่สามารถถูกทดแทนได้ แปลว่าดาบของ RIVEN น่าจะถูกใส่พลังรูนลงไปมากกว่าดาบอื่นๆหรือเปล่า ไม่แน่ว่าดาบของ RIVEN เล่มนี้เนี่ยอาจจะมีความลับมากกว่าที่เราคิดก็เป็นได้ เรื่องที่น่าสนใจเรื่องต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกสัตว์ต่างๆ ที่โผล่มาใน short เล่มนี้ เช่นบาซิลิก ซึ่งตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมันจะถูกใช้เป็นสัตว์ลากจูงจนกระทั่งมันโตจนมีขนาดใหญ่พอ พอถึงตอนนั้นเนี่ยชาวน็อกซัสจะใช้มันในการทำลายกำแพงปราสาท ต่อไปก็คือ Drake Hound ของเอเรลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ถูกให้ค่าสูงมากในจักรวรรดิน็อกซัส เพราะมันเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความร่ำรวยและก็ความมีอำนาจ โดย Drake Hound เนี่ยมักจะถูกมอบให้กับคนที่ทำผลงานได้ดีมากๆเท่านั้น แปลว่าการที่เอเรลเขามี Drake Hound ถึง 4 ตัว แปลว่าฝีมือของเธอเนี่ยต้องไม่เบาอย่างแน่นอน และสุดท้ายก็คือ Lady Henrietta ซึ่งหลายคนคงจะสงสัยแล้วว่าเป็นกิ้งก่าDrakalops เช่นเดียวกับ Skull ของเคลตหรือเปล่า ซึ่งใน short ทั้ง 3 ตอนนี้เนี่ย ผมก็ไม่เห็นว่ามันมีการ mention ว่า Lady Henrietta เนี่ยเป็น Drakalops เลย แต่จากคำอธิบายของมันเนี่ยก็ดูใช่มากๆ แต่นิสัยของมันก็ดูแตกต่างจากสคาลอย่างสิ้นเชิง เพราะมันเนี่ยทั้งดุแล้วก็โหดมากๆ ก็เลยไม่แน่ใจว่า Lady Henrietta เนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ Drakalops กันแน่ และสิ่งที่น่าสนใจอย่างสุดท้ายเลยก็คือป้อมปราการเฟลอ ซึ่งถ้าใครเคยอ่าน short story ของซินดราเรื่อง Dreaming Pool เนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่า นี่คือป้อมปราการที่ซินดราเคยถูกขังเอาไว้ให้หลับใหล แต่สุดท้ายการที่พวกไอโอเนียบุกเข้าไปเนี่ยทำให้เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังที่ทำลายป้อมปราการนี้ในที่สุด โอเค ทีนี้เรามาต่อกันที่ part ที่ 2 ที่มีชื่อว่า The Unquiet Dead Short Story เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นด้วยความฝันของเอเรล ความฝันเมื่อครั้งที่เธอยังต่อสู้อยู่ในสงครามน็อกซัสไอโอเนียครั้งแรก เธอฝันถึงสารเคมีที่ทำให้ผู้คนล้มตาย สารเคมีที่เผาไหม้เข้าไปถึงในปอดของเธอ ก่อนที่เอเรลจะตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าเอราสกับเทเนฟกำลังจะเข้าไปในหมู่บ้านของชาวไอโอเนียที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อเติมเสบียงที่ร่อยหรอ แต่ในขณะที่เอราสและก็เทเนฟเนี่ยกำลังลอบเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะซื้อเสบียงอย่างเงียบๆ พวกเขาก็พบกับกลุ่มทหารของน็อกซัสที่กำลังตรวจตราหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ พวกเขายืนล้อมชายแก่ไอโอเนีย ผู้หนึ่งที่เพิ่งจะกลับมาจากเวเล และกำลังจะนำใบชาของต้น Spirit Blossom ที่มีวิญญาณของลูกชาย กลับไปให้ภรรยาที่แก่เกินกว่าจะไปเองได้ แต่เหล่าทหารของน็อกซัสเนี่ยคิดว่าเขามีอาวุธเวทมนต์ พวกเขาจึงยื้อแย่งใบชากับชายแก่ จนมันขาดกระจุย แล้วก็ละลายหายไปกับสายฝน ชายแก่คนนั้นร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าโศก ก่อนจะตะโกนไล่หลังเหล่าทหารไปด้วยคำว่าซี ภาษาไอโอเนียที่แปลว่าหนอนแมลง จากนั้นเทเนฟจึงลากเอราร์ดออกมา แล้วก็หนีออกจากหมู่บ้าน เพราะสถานการณ์มันตึงเครียดเกินไปแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อ โดยระหว่างทางพวกเขาก็ต้องพบกับอุปสรรคที่ปฐมดินแดนแห่งนี้โถมใส่พวกเขาราวกับว่ามันเนี่ยกำลังต่อต้านการรุกรานจากเหล่าทหารกลุ่มนี้อยู่ ทั้งสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงราวกับมีเวทมนต์ ทั้งสัตว์ประหลาดจากโลกวิญญาณ หรือแม้แต่แม่น้ำที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง และพยายามที่จะกดพวกเขาให้จมน้ำจนขาดใจ และถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะรอดกันมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่ง เอเรลก็ต้องเสีย Drakehound ของเธอไปหนึ่งตัว และที่หมู่บ้านแห่งนั้นเอง เอราร์ดก็ได้พบว่าคนในหมู่บ้านล้วนแล้วแต่คือเหล่าทหารน็อกซัสที่หนีจากสงครามครั้งก่อน และหนึ่งในพวกเขาก็คือโจบิน ชายผู้เป็นพ่อของเขาเอง โจบินได้อธิบายถึงเหตุผลที่เขาและทหารคนอื่นๆเนี่ยหนีจากสงคราม โจบินบอกกับเอราร์ดว่าน็อกซัสสนใจเพียงสัญลักษณ์บนแผนที่ สนใจแค่ตัวหมากที่ถูกเคลื่อน แต่จริงๆแล้วตัวหมากพวกนั้นก็คือคนที่มีชีวิตจิตใจน็อกซัสไม่สามารถทำให้ไอโอเนียแข็งแกร่งขึ้นได้ แต่ผู้คนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ แต่เมื่อเอราร์ดได้ยินดังนั้นเนี่ยเขาก็โกรธแล้วก็ออกไปหาเหล่านายหญิงของเขาทันที และหลังจากการเติมเสบียงเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็เดินทางต่อไปยังสนามรบเก่า ที่ที่นักเคมีชาวโซน ได้เคยปลดปล่อยการทำลายล้างของอาวุธเคมี สถานที่สุดท้ายที่เทเนฟ เอเรล และก็มาริดได้ต่อสู้ร่วมกับริเวน และท่ามกลางซากที่หลงเหลือของสงครามเมื่อครั้งก่อน พวกเขาก็โดนเหล่า Navari Brotherhood ที่ได้รับรายงานมาจากหมู่บ้านของโจบิน ว่าพวกเอราร์ดเนี่ยผ่านมาทางนี้ พวกเขาเข้าต่อสู้กัน เหล่า Navari Brotherhood ที่ล้มตายเนี่ยก็เริ่มใช้พลังเวทมนต์ปลุกซากศพชาวน็อกซัสในสนามรบขึ้นมาต่อสู้ด้วย แต่สุดท้ายเอราร์ดก็สามารถปลิดชีพนักเวทคนนั้น และทำให้พวกเขาเอาชนะเหล่า Brotherhood ได้ในที่สุด สำหรับสิ่งที่น่าสนใจใน part นี้เนี่ยผมว่ามันคือการที่เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของผู้คนจากทั้งสองประเทศ ทั้งไอโอเนียที่เคยสงบสุขแล้วก็รักสันติ กลายมาเป็นผู้คนที่ใช้ความรุนแรง แล้วก็ยอมแม้กระทั่งการใช้เวทมนต์ที่จะปลุกชีพคนตายขึ้นมา หรือคนจากน็อกซัสเองที่ชอบใช้ความรุนแรงแล้วก็ยึดมั่นในอุดมคติของตนเนี่ยก็ยอมละทิ้งสิ่งเหล่านั้น เพื่อได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ผมว่ามันเป็น dynamic ที่น่าสนใจมากๆ และนอกจากนั้น part 2นี้เนี่ยมันยังเกิดขึ้นพร้อมกับ short story อีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ Seams and Scars ซึ่งเป็นเรื่องราวของริเวนที่เดินทางไปซื้อของในตลาดพร้อมกับพ่อบุญธรรม และเธอเนี่ยก็ได้พบกับเมนเดอร์ผู้ใช้เวทมนต์ที่สามารถซ่อมแซมสิ่งของที่แตกหักได้ และจาก Mender คนนั้นริเวนก็ได้รู้ว่าพี่น้องของเธอเนี่ยกำลังตามหาตัวเธออยู่ โอเค ทีนี้เราก็มาถึง part ที่ 3 ของ Short Story ชุดนี้แล้ว ซึ่งชื่อของมันก็คือ Irreplaceable part นี้เริ่มขึ้นจากมุมมองของริเวนเป็นภาพจากอดีต ภาพที่เธอเนี่ยสวมใส่ชุดเกราะแล้วก็อาวุธที่เปื้อนสีแดงของเลือด มันเปื้อนซะจนตัวเธอเนี่ยล้มเลิกความตั้งใจที่จะล้างมันออก และในตอนนั้นเธอก็ยืนคุยอยู่กับแคปตันผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผู้ที่ถามอย่างจริงจังว่าหากดาบของริเวนเนี่ยมันหนักเกินกว่าที่ริเวนจะรับไหว เธอก็พร้อมที่จะถือมันแทน แต่ตอนนั้นริเวนตอบปฏิเสธไป ก่อนที่เราจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครอื่น นอกจากมาริดนั่นเอง เมื่อริเวนรู้สึกตัวเนี่ยเธออยู่ในไร่ของครอบครัวบุญธรรม การทำงานในไร่นาทำให้เธอนึกถึงอดีตตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ก่อนที่เราเนี่ยจะได้รู้ว่าชาวาคอนเต้แม่บุญธรรมของริเวนเนี่ยเสียชีวิตในช่วงที่พ่อของเธอที่มีชื่อว่าอาซาคอนเต้เนี่ยเดินทางไปซื้อของในตลาดพร้อมกับริเวน โดยอาซาเนี่ยบอกกับริเวนว่าพวกเขาจะได้พบกันอีกเมื่อ Spirit Blossom มาถึงอีกครั้ง แต่ว่าช่วงเวลาแสนสงบสุขของพ่อลูกคู่นี้ก็ต้องจบลง เมื่อกลุ่มของเอราสเดินทางมาถึงไร่ของครอบครัวคอนเต้ เมื่อเธอเห็นสหายร่วมรบเก่าริเวนไม่คิดหนี เธอเผชิญหน้ากับนักรบทั้ง 3 แล้วก็เชิญให้พวกเขาเข้าไปในบ้านของเธอ ในขณะที่ทิฟาเลนจิกับเอราสออกตามหาดาบของริเวนในบริเวณรอบๆ นักรบหญิงทั้ง 3 พยายามเกลี้ยกล่อมให้ริเวนกลับไปที่น็อกซัส แล้วก็ไปรับโทษอย่างยุติธรรม พร้อมกับกลับไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ซึ่งในขณะที่ริเวนกำลังลังเลเนี่ยทิฟาเลนจิและเอราสได้พบเศษดาบของริเวนที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆบริเวณ และนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังพบตัวพ่อบุญธรรมของริเวนและก็จับเขามาเป็นตัวประกัน ทิฟาเลนจิบอกให้ริเวนเนี่ยเอาดาบมาให้กับเธอ เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้เอามันกลับไปให้ผู้ที่เป็นนายของเธอ แต่ริเวนปฏิเสธ ดาบนี้เป็นความรับผิดชอบของเธอ และเธอจะเป็นคนแบกรับน้ำหนักอันหนักอึ้งของมันเอาไว้เอง เมื่อได้ฟังดังนั้นมาริดจึงเสนอตัวเข้าต่อสู้กับริเวน และถึงแม้ตอนแรกริเวนเนี่ยจะไม่ยอมสู้กับเธออย่างจริงจัง แต่เมื่อคมง้าวและก็ดาบของพวกเธอฟาดฟันกัน มันก็ราวกับว่าสนิมถูกกระเทาะออกจากร่างกายของริเวน เธอเริ่มฟาดฟันมาริดอย่างรุนแรง และสุดท้ายก็ปลิดชีพเธอด้วยการฝังดาบทั้งเล่มทะลุอกของมาริด ริเวนพยายามขอให้มาริดยกโทษให้เธอ แต่ถึงแม้จะเป็นในลมหายใจเฮือกสุดท้าย มาริดก็ยังปฏิเสธเธอ ทิฟาเลนจิใช้จังหวะนั้นในการดึงดาบของริเวนมาอยู่ในมือของตัวเองด้วยเวทมนต์และประกาศว่าเธอจะเป็นคนสังหารริเวนเอง เทเนฟและอาเรลพยายามจะขัดขวางเธอ แต่พลังของ Runeblade ทั้งสองเล่มมันแข็งแกร่งเกินไป และตอนนั้นเองที่เอราดพุ่งดาบของเขาทะลุหลังของทิฟาเลนจิ จบการต่อสู้ทั้งหมดลง และพูดว่าให้พวกความลับและการทรยศจบลงตรงนี้ มีสิ่งเดียวที่มั่นคง นั่นก็คือศักดิ์ศรีและหน้าที่ของพวกเขาต่อจักรวรรดิน็อกซัส หลังจากนั้น RIVEN ก็ยอมแพ้ และยอมให้เทเนฟพาเธอกลับไปที่น็อกซัส ซึ่งเอเรลเนี่ยก็ขอแยกตัวไปทำภารกิจของตัวเองต่อ ส่วนเอราดโดนเทเนฟไล่ให้กลับไปหาคนทรยศของเขาเอง เขาจึงเดินเข้าไปหาเลดี้เฮนเรตาซึ่งตอนนี้ไร้ซึ่งเจ้าของ และมันก็ยอมรับให้เขาเป็นเจ้าของคนใหม่ เอราดตรงไปยังหมู่บ้านของโจบินเพื่อหวังที่จะแก้แค้น แต่ก็ได้รับรู้ความจริงว่าโจบินพยายามปกปิดว่ากลุ่มของเอราดเดินทางไปทางไหน พวกนาวอรี Brotherhood เนี่ยก็เลยทรมานและก็สังหารเขา เหล่าผู้เฒ่าของหมู่บ้านบอกให้เอราดอยู่ที่นี่กับพวกเขาอย่างสันติ แต่เอราดตอบว่าที่ที่เขาและก็วิญญาณของโจบินจะอยู่กันอย่างสันติได้เนี่ยก็มีแต่ที่บ้านของพวกเขาที่ที่มีนามว่าจักรวรรดิน็อกซัส สำหรับ part สุดท้ายนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือการเติบโตขึ้นของตัวละครเอราดจากทหารหน้าใหม่ที่ทำอะไรไม่เป็นไปจนถึงเป็นลูกชายที่ให้อภัยพ่อ แล้วก็พร้อมที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ ถือว่า Riot เนี่ยเขาเขียนออกมาได้ดีมากๆ รวมถึงจุดจบของเรื่องราวของเหล่า Sisterhood ของ RIVEN ก็เรียกได้ว่ามัน หวานอมขมกลืน bittersweet มากๆ ซึ่งจริงๆ แล้วผมเนี่ยเล่าข้ามรายละเอียดเยอะมากๆ ก็อยากให้เพื่อนๆ เนี่ยลองไปอ่านดูกันแบบเต็มๆ ที่ LOL Universe ได้แบบแปลไทยก็มี และพอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่าหลังจากที่กลับไปที่ Noxus เนี่ย RIVEN ก็จะถูกส่งไปอยู่ใน Reckoner Pit เพื่อต่อสู้เพื่อเป็นสิ่งสนองความบันเทิงให้กับผู้คน แปลว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยทุกฉากใน MV Awaken ได้ออกมาอยู่ในเนื้อเรื่องหลักเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงฉากการต่อสู้ในไอโอเนีย ฉากที่ไซออนเนี่ยวิ่งเข้าไป 1v5 กับทีมไอโอเนีย ซึ่งผมฟันธงได้เลยว่า Riot เนี่ยจะต้องออกเนื้อเรื่องทางใดทางหนึ่งออกมาเพื่อปูไปสู่เหตุการณ์นั้นอีกอย่างแน่นอน ซึ่งหากเราดูจากเนื้อเรื่องปัจจุบันเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราเห็นเนี่ยก็คือใน MV มันจะมียาสุโอะด้วยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยาสุโอะเขากำลังไปที่ Bilgewater กับอาริ เพราะงั้นการที่เขาอยู่ในฉากนั้นเนี่ยก็แปลว่าเขาน่าจะไปแล้วก็เลือกที่จะกลับมาเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเอง รวมถึงการที่ฉากนั้นมีเคนเนนผู้ที่เป็นสมาชิกของกินโคเนี่ยร่วมต่อสู้กับน็อกซัสแบบตรงๆอยู่ด้วย หมายความว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเหล่าน็อกซัสจะต้องพบเจอกับศึกที่หนักกว่าครั้งก่อนอย่างแน่นอน และนั่นแหละครับก็คือคลิปวิดีโอในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าฉากที่ไซออนเขาวิ่งเข้าไป 1v5 ใน Awaken เนี่ยจะได้ออกมาเป็นเนื้อเรื่องจริงๆ อย่างที่ผมพูดหรือเปล่า รวมถึงถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่ผมข้ามไป ก็สามารถมา discuss กันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะ ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็อยากจะขอย้ำอีกทีว่าหากคุณเป็นคนที่อยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ของช่องเราเนี่ยก็สามารถกดเข้าร่วมเป็น member ของเราได้ที่ปุ่มด้านล่าง นอกจากนั้นการกดไลค์แชร์ sub bell ก็สามารถช่วยพวกเราได้มากเช่นกัน สำหรับวันนี้ผมแม็ก The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ